สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้ แวะมาหา พี่นนท์รถดัมซิ่งนะคะ กับสาวนุ่นดัมซิ่งนะคะ ซึ่งวันนี้สาวนุ่นไม่ได้เอารถมานะคะ วันนี้ขึ้นม้าขาว เบาะซ้าย เบาะซ้ายไม่ว่าง มือนุ่นนอน ไม่เอา ตอนนี้เราก็อยู่บ้านแนงมุดนะคะ พี่นนท์รถดัมซิ่งเอารถมาวิ่งกับทีมงานสาวนุ่นนะคะ แต่สาวนุ่นวันนี้ไม่ได้เอารถมา วันนี้บอกว่าพักผ่อนอีกสักวันหนึ่งก่อนพรุ่งนี้ถึงจะลุยต่อนะคะ หลายๆคนก็ไม่เคยเห็นสาวนุ่นกับพี่นนท์รถดัมซิ่งขับรถทีมงานเดียวกันเนาะวันนี้ก็มาดูแล้วนะคะ แต่วันนี้เอามาคันเดียวแต่อยู่ในรถนะมีสองคนนะคะ ไอสาวนุ่นนอนหลับอยู่มันก็เลยไม่อยากกวนน้องนะคะ แต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะมาถ่ายทำเราก็โทรคุยกันอยู่แล้ว เดี๋ยว FC ดราม่าอีก เราต้องพูดกันก่อนนะคะ แต่วุ้นเจอประจำแหละไม่เป็นไรวุ้นชินแล้ว แต่ทุกครั้งที่มาถ่ายน้องนะคะ คือเราจะโทรคุยกันแชทหากันก่อนถามกันก่อนไม่ใช่ว่าเราจะมาถ่ายมารบกวนมาอะไรน้องนะคะ คือเราถ่ายไปทุกทีมงานแหละ พอถึงทีมงานพี่นนท์รถดัมซิ่งทีไรงานเข้าทุกทีเลยวุ้นเกาะกระแส ถ้าไม่เกาะกระแสก็ พวกมึงทำไมไม่ไปถ่ายคนอื่นบ้าง รบกวนน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเอาเสียโบ๊ทเสียโบ๊ทว่าไง นึกว่าจะติดซะแล้ว <laughs> โอ้ยลั่นเลย ต่อไปก็เป็นคิวพี่นนท์รถดัมซิ่งแล้ว เขาน่าจะลอกนาหรือเปล่านะคะหรือจะขุดสระไม่แน่ใจนะ
นนท์บอกไปนอนบ้านนุ่น
อะไรนะ
นนท์บอกนอนบ้านนุ่น
อ๋อนนท์บอกว่านอนอยู่บ้านนู่น
ใช่ แต่นอนที่บ้านสาวนุ่นน้ำซิ่งแล้วครับ วันแรก
เมื่อคืนนะ
ใช่ไหม
อะไรวิ่งดินนะ
วันนี้วันแรกหรือเปล่า
เฮ้ย เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตกใจหมดนึกว่าใครว้า
อ้าว <laughs> โดนอีกแล้วครับ
<laughs> บิดหูบิดหู
โดนอีกแล้ว
กินอะไรน่ะ
โรบอคอปแหละนุ่น วันนี้เอาโรบอคอปพักผ่อนใช่ไหม พรุ่งนี้เอามาไหม อ๋อพรุ่งนี้จะออกงานคู่ แต่วันนี้ออกงาน
ให้วิ่งอยู่นี่แหละดีแล้ว
เดี่ยวก่อน
เนาะ
ปวดสาบอนุ่นเนี่ย ปวดสาใช่ไหม ไม่รู้หนูหลับอยู่
<laughs> สบายเลยวันนี้เจนุ่นของเรา
ปล่อย
สงสัยนอนตื่นนี่เสียงรำคาญเสียงแต่
นุ่นตื่น เมื่อกี้ไปเชิงเงอดูนนปลุก
เอาปลุกทำไมแกล้ง
ไม่รู้ แกล้งกันแกล้ง
เดี๋ยวก็โดนเขาด่า
นุ่นตื่นมา นุ่นก็มีอาการ คนหลับก็ธรรมดาแหละโดนแกล้งให้ตื่นมา
ทีมงานอะไรตีทีมงานอะไรนะ BY อะไรนะ
ดีบายออมสิน
อ๋อทีมงานออมสินนะคะ
นี่ครับไปดินครับ
หลายๆคนก็คงจะดีใจนะคะ ที่เห็น
นี่เป็นภาพ
พี่นนท์รถดั้มซิ่งแล้วก็สาวนุ่นได้มาวิ่งงานด้วยกันนะ เมื่อกี้ตีเล็กบอกว่า พี่นนท์น่าจะนอนอยู่บ้านสาวนุ่นเพราะว่าระยะทางมันไกลนะคะแต่ถ้าไปพักบ้านสาวนุ่นมันก็จะใกล้กว่าไปบ้านจะรวยนะคะ ก็ดีเนาะน้องจะได้อยู่ด้วยกันจะได้เห็นหน้ากันทุกวัน วุ้นรู้นะว่า FC หลายๆคนดูไปยิ้มไปเนี่ย ส่วนที่ใครไม่ชอบก็จะเตรียมดราม่าแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า บ่ฮักกันแล้วแต่บ่แค่กะบ่เงิด <laughs> ฮ่าฮ่า I don't care ใช่ไหมคะ ส่วนคนที่เป็น FC เราเขาก็จะเข้าใจเนาะส่วนคนที่ไม่ใช่ FC เราก็เหมือนว่าแหละ พูดไปก็แค่นั้น แต่เรา มาถ่ายทำตามใจ FC อยากดูอยากชมนู่นนี่นั่นวุ้นถ่ายได้วุ้นก็ถ่ายนะคะ ตรงไหนที่เราถ่ายเราไปไม่ถึงหรืออะไรยังไงเราก็ ต้องขออภัยเนาะ อาจจะทำได้ไม่เต็มที่นะคะแต่ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะเท่าที่วุ้นทำได้นะ วุ้นไม่มีวันหยุดนะคะไปทุกที่ไปทุกวัน แต่เวลาวนมาถึงทีมงาน มีพี่นนท์รถดั้มซิ่งกับสาวนุ่นนี่วุ้นจะโดนตลอด แต่ก็ปกติสำหรับวุ้นแล้วแหละเพราะว่าวุ้นมาถ่ายวุ้นไม่ได้ไปทำให้น้องเดือดร้อนไม่ได้ไปสร้างปัญหาให้ใครเราทำแล้วให้หลายๆคนมีความสุขเราก็โอเคแล้วไปแล้วค่ะแต่วุ้นไม่รู้นะคะว่าหน้างานอยู่ที่ไหน โอ้
โอ้เสียงใคร
โหตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
โอ้ย หันมาอีกทีล้มไปแล้วค่ะต้นไม้
เสียโดมก็มาแล้วคันแรกคิวแรกที่ออกไป วิ่งใกล้ๆครับผม
น่าจะเทใกล้ๆแถวนี้แล้วมั้งนี่ เพราะว่าแป๊บเดียวได้มาแล้ว
ท้ายออกคันแรกก็มาพอดี
รถ4คัน 4คันหรือ5คันนี่แหละ แต่ว่า
นะครับ
ไม่ได้รอแบ็คโฮนะคะ
เกือบเลย
มาถึงแล้วก็ได้ใส่ดินเลยไม่ต้องรอคิว กำลังพอดีเลยครบรอบพอดี คันสุดท้ายออกไป
รอ
คันแรกก็มา เอาตกหลุมด้วยนะ เขาสิขุดสระบ่เขาหลอกหน้าวะ
สา
แต่ เพราะว่าหลอกหน้านะมันสูงแล้วเนาะ หลอกอีกก็ต่ำ
สาบอกว่าสา อย่าเถียงเขา
โอ้ย
เนี่ยการขุดลักษณะนี้แล้วให้รถหกล้อเนี่ยถอยลงไปข้างล่าง เข้าใจไหม ถอยลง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 ไปเรื่อยๆ นั่นก็คือขอบสระที่เหลือเอาไว้นั่นนะ
ไหน
นั่นแหละด้านข้าง
วิ่งกี่คันนะเมื่อกี้ 4 คัน
ช่วงแรกก็จะเปิดหน้าดินก่อน
4คันใช่ไหม
นะ
4คัน
แน่นอน หาขั้นไหม หนึ่งสอง
4เลย
สามสี่หาขั้น
โอ้แม่ง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ พามา ดูบรรยากาศทีมงานสาวนุ่นวิ่งงานนะคะ พามาแอบดูพระเอกเมืองช้างกับ สาวนุ่นเนาะ ที่หลายๆคนอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะวุ้นเส้นสายมัน บ๊ายบายค่ะ